ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Not Life Advice นะครับ ช่องที่จะนำเอาสาระต่างๆ มานำเหนอกันนะ แล้วคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ สิบหก นะครับ พี่ภูมิก็จะวกกลับเข้าเรื่อง MBTI อีกครั้งนะครับ เพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเคยทำ test ตามเว็บไซต์ต่างๆแล้วใช่ไหม เราก็จะได้ type มาเป็นตัวอักษรแบบ สี่ ตัวใช่ไหมครับ แต่ปัญหาที่พบบางครั้งคือทำหลายๆรอบแล้ว แต่ว่าได้ type ออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ สลับกันไปมา หรือว่าได้ type มาแล้วแต่ว่าไม่มั่นใจว่าตรงไหมนะครับ ในแวดวง MBTI เนี่ยพวกเราจะรู้ว่า test ออนไลน์พวกนี้มันแม่นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะอะไรหลักๆเลยก็คือคนน่ะเข้าใจความถามผิดนะครับทำให้ตอบผิดนะ เพราะว่าบางคำถามอ่ะมันกำกวงมัน double negative เนาะยิ่งเว็บที่แปลเป็นไทยแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ บางคำถามเนี่ยแปลผิดไปเลยก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่ภูมิจะพยายามแนะนำไม่ให้ไปใช้เว็บไทยที่แปลมาจากเว็บนอกนะ อีกส่วนที่ทำให้ test พวกนี้ไม่แม่นก็คือเราอาจจะตอบโดยใส่หมวกอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราจริงๆอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยมันจะมุ่งไปที่การตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเรา แต่เราอาจจะเอาการตัดสินใจในการทำงานมาใช้แทน หรือบางครั้งเนี่ยบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยอยากจะ implement ศาสตร์นี้ให้พนักงาน พนักงานก็ต้องไปทำ test ใช่ปะบางคนก็เลยจะตอบคำถามแบบให้ตัวเองดูดีอ่ะ โดยที่ไม่ได้ตอบตามนิสัยจริงๆนะครับ ฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะใช้ประโยชน์จากศาสตร์นี้แบบจริงจังนะ พี่ภูมิไม่แนะนำให้พึ่ง test พวกนี้นะครับ โดยวันนี้นะพี่ภูมิจะมีวิธีค้นหาตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำ test มาแชร์กันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับพี่ภูมิก็เพิ่งได้ไป talk ให้ เอส เอ็ม อี บริษัทหนึ่งฟังนะ เครื่องยังร้อนอยู่เลยนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะ ไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กลับไปดูซีซั่นที่แล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะ เดี๋ยวมันจะไม่ติดไม่ต่อกันนะครับ คลิปนี้นะครับ พี่ภูมิจะกลับไปที่เว็บ sixteen personalities นะ ถึงแม้ว่าพี่ภูมิจะบอกว่าไอ้ test พวกนี้มันจะแม่นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่พี่ภูมิก็ชอบกราฟิกของเขานะครับ มันดูเป็นตัวการ์ตูนน่ารักดีนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปในหน้าเว็บเนี่ย ก็จะเจอตัวการ์ตูน สิบหก ตัวเรียงกันเป็นสีๆแบบนี้นะครับซึ่งในซีซั่นที่แล้วอ่ะตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี ที่ สิบสาม เนี่ยพี่ภูมิได้อธิบายไปแล้วว่าแต่ละสีเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ แล้วคนที่อยู่ในสีเดียวกันเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกัน ซึ่งเว็บนี้เขาก็เรียงสีกันตามแนวนอนเนาะ แต่ลองสังเกตวิธีการเรียง type จากซ้ายไปขวาดูนะครับว่าทำไมเขาถึงเรียงแบบนี้กันนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ที่ทำให้เว็บนี้เรียงแบบนี้นะครับเอ๊ะ หรือว่าทุกตัวการ์ตูนในแนวตั้งมันจะมีอะไรเหมือนเหมือนกัน ใช่ครับ นอกจากเราจะแยกตัวการ์ตูนเป็นแนวนอนตามสีแล้วนะครับ เรายังสามารถแยกตัวการ์ตูนเนี่ยเป็นแนวตั้งได้ด้วยนะ ซึ่งสิ่งที่ทุกตัวการ์ตูนแนวตั้งมีเหมือนกันนะครับ ก็คือวิธีการสื่อสารและตอบโต้กับมนุษย์คนอื่นๆครับ ซึ่งพี่ภูมิจะเรียกสิ่งนี้ว่าปฏิสัมพันธ์สี่นะ แม้ว่าสีเหลืองฟ้าม่วงเขียวเนี่ยจะบอกว่าลึกๆแล้ว core needs values talents แล้วก็ behavior ของเราเป็นอย่างไรนะ มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลใช่ไหมครับ เป็นปัจเจกนะ แต่สุดท้ายนะครับเราก็เป็นมนุษย์ใช่ไหม human after all นะครับ เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ เราเป็นสัตว์สังคมที่ต้องพบปะกับมนุษย์ตัวอื่นๆนะ ไอ้ปฏิสัมพันธ์สี่ที่ว่าเนี่ยมันคือวิธีการสื่อสารของแต่ละคนครับ มันก็จะมีทั้งกริยาท่าทางวิธีการพูดน้ำเสียง มันคือแบบ how to get your message across อะมันคือจริตของเรานะครับ มันคือวิธีที่เรา interact หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะ จะเรียกว่ามันเป็นพลังงานหรือว่า energy ที่เปล่งออกมาให้คนรอบข้างรับรู้ก็ได้นะครับ พี่ภูมิจะถือว่าซีซั่นหนึ่งของพี่ภูมิเนี่ยได้พูดเรื่อง core needs แบ่งคนเป็นสี่สีจบไปแล้วนะ ส่วนคลิปนี้จะเริ่มต้นใหม่นะครับ จะเริ่มซีซั่นสองเราจะมาลงลึกกันในเรื่องปฏิสัมพันธ์สี่กันนะ ปฏิสัมพันธ์สี่มีอะไรบ้าง พี่ภูมิจะเรียงแบบนี้นะครับ จะมีนักริเริ่ม นักจัดการ นักตามแผน แล้วก็นักเบื้องหลังนะครับ ใครเป็น type ไหนอยู่ในนักอะไรก็ไปดูกันเองนะ สมมุตินะครับว่ามีเพื่อนสี่คนเนี่ยมาทำงานโปรเจกต์ด้วยกันนะครับ มันก็จะต้องมีหนึ่งคนที่เป็นคนริเริ่มใช่ปะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์นะครับ เป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์ขายงานชักชวนให้ทุกคนอ่ะอยากจะมาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันนะครับ พวกนี้เนี่ยจะชอบชวนเพื่อนไปเที่ยวที่ใหม่ๆ ไป explore อะไรใหม่ๆนะ เราเรียกคนนี้ว่านักริเริ่มนะครับ นักริเริ่มเนี่ยจะเป็นพวกที่เห็นอะไรก็ดู glitter ไปหมดเลยนะ ตื่นเต้นอยากจะทำมันทุกอย่างเลยนะครับ เก่งมากเรื่องเริ่มนะ แต่ไม่เก่งเรื่องจบนะครับ เพราะว่าทำไปครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นสิ่งใหม่ๆที่มันน่าสนใจกว่านะ ก็จะเริ่มเบื่อสิ่งที่ได้ลงมือทำไปแล้วนะครับ ส่วนคนที่สองเนี่ยเราจะเรียกว่านักจัดการนะครับ คือไม่ได้จะริเริ่มอะไร แต่ถ้าทีมเห็นว่ามีอะไรต้องทำบ้างเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ลงมือทำให้มันเสร็จจนได้นะครับ ก็จะออกแนวเป็นนักปฏิบัตินะ จะมีนิสัย bossy สั่งการจัดการ คือเอามันให้เสร็จอะเราก็จะแบบสั่งว่าเธอไปทำอันนี้ ส่วนเธอไปทำอันนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งข้อเสียก็คือสักแต่ทำให้มันเสร็จโดยไม่สนว่าผลงานจะออกมามีคุณภาพอย่างไรนะครับ จะเป็นพวกแบบ minimum requirement อะซึ่งมันเป็นความคิดที่ realistic มากนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรให้มัน perfect ตลอดเวลานะ ถ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์คือผ่าน ก็ทำแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วมัน efficient มากนะครับ คนที่สามนะจะเรียกว่านักตามแผนนะครับ ทุกอย่างที่ทีมทำเนี่ยจะต้องตามแผนนะซึ่งพี่ภูมิไม่ได้ตั้งชื่อว่านักวางแผน เพราะว่ามันเป็นแผนที่ใครคิดขึ้นมาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นนักตามแผนคิดขึ้นมานะ แต่ขอให้มันเป็นแผนที่ทีม agree ที่จะ follow แล้วนะ เราก็จะสังเกตคนประเภทนี้ได้ง่ายนะครับ เวลาไปเที่ยวนักตามแผนเนี่ยจะมีแผนละเอียดยิบเลยว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ไปกินที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหน ไปยังไงนะครับ ส่วนนักริเริ่มเนี่ยถ้าไปเที่ยวด้วยก็จะเริ่มมาป่วนแผนละ อยากจะทำสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในแผนน่ะไอ้นักตามแผนเนี่ยก็จะเป็นคนคอยตบนักริเริ่มนะครับ เวลาที่แบบทะเลถลายออกนอกแผนให้กลับมาอยู่ในแผนเดิมนะ ฉะนั้นนะครับนักริเริ่มกับนักตามแผนก็เลยจะไฟท์กันตลอดเวลาเลยนะ คนสุดท้ายนะครับ ค่อนข้างน่าสงสาร เพราะว่าเป็นคนที่ถูกลืมนะครับ ก็คือนักเบื้องหลังนั่นเองนะ จะเป็นคนเงียบๆ นิ่งๆ นิ่มๆ อะไรก็ได้นะครับ ทีมจะไปไหนก็ไปกัน เป็นเหมือนสาย support อะทีมขาดอะไรก็จะคอยเติมให้นะครับ จะเป็นคนที่แบบเห็นอะไรบกพร่องก็จะเข้าไปจัดการเลยนะครับ เช่น ถ้าเห็นน้ำหกอยู่ก็จะคว้าไม้ถูพื้นเนี่ยเข้าไปเช็ดเลย ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาทำนะครับ ก็จะเป็นกึ่งๆ นักปฏิบัติเหมือนกันนะ แต่อาจจะต่างจากนักจัดการตรงที่ว่าต้องการผลลัพธ์ที่มัน perfect นะครับ สังเกตว่าในบริษัทบริษัทหนึ่งอ่ะหรือว่าในทีมทีมหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีทั้ง สี่ แบบนี้แหละนะครับอยู่ในโปรเจกต์มันถึงจะสำเร็จใช่ไหมแล้วถ้าทีมเรามีแค่ สอง คนหรือ สาม คนจะทำยังไงครับ หรือทีมมีเป็น สิบ เลย แต่ว่ามีแค่แบบเดียวนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ มันก็ต้องมีลูกทีมที่ assume role อื่นไปนะ เช่น เธอจริงๆแล้วเป็นนักเบื้องหลัง แต่ก็ต้องทำหน้าที่ของนักริเริ่มควบไปด้วยนะครับไอ้ปฏิสัมพันธ์ภายในทีมแบบนี้เนี่ยมันไม่ต้องไปกำหนดกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปลิ้นออกมาตามธรรมชาติตามนิสัยของคนในทีมอยู่แล้วนะครับ เพื่ออธิบายปฏิสัมพันธ์ สี่ ทั้ง สี่ แบบให้เพื่อนๆแบบเห็นภาพกันมากขึ้นนะ พี่ภูมิจะยกเอา energy หรือว่าพลังงานของแต่ละแบบมาพูดกันนะครับ แบบแรกก็คือนักริเริ่มนะครับ จะมีความรู้สึกหรือว่าพลังงานเนี่ยเหมือนกับว่าเรากำลังนัดเจอกลุ่มเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานมากๆแล้ว แล้วกำลังจะได้ไปเจอเย็นนี้นะครับ มันจะมีความร่าเริงตื่นเต้นแบบสนุกสนานแอบซ่อนอยู่ข้างในอย่างบอกไม่ถูกนะครับ คือจะโฟกัสกับงานไม่ค่อยได้ละ เพราะว่าจิตใจเนี่ยมันจดจ่อกับการจะไปเจอเพื่อนเย็นนี้แล้วใช่ไหม แล้วเวลาไปเจอเพื่อนเนี่ยก็ไปเพื่อ make human connection ล้วนๆเลยนะครับ อยากจะไปอัปเดตกันเฉยๆ ไม่ได้จะไปคุยธุรกิจ ไม่ได้จะไปคุยเรื่องผลประโยชน์อะไรกันเลยนะครับ คือ just for the sake of being human นะครับ ส่วนแบบที่สองนักจัดการนะครับ จะมี energy ว่าฉันสายแล้วนะ มันจะมีความรน จะต้องทำอะไรอย่างรวดเร็วตัดสินใจเด็ดขาด เพราะว่ามันไม่เหลือเวลาให้เลือกนู่นเลือกนี่แล้วนะครับ เหมือนเวลาเรามีนัดประชุมเนี่ย แล้วกำลังจะไปสายนะ งั้นตัดสินใจเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนเลยแล้วกันนะครับ ยอมจ่ายนะครับ อย่างหนึ่งก็คืออาการ energy ของนักจัดการเนี่ยมันจะมีความมั่นใจในตัวเองว่าฉันเอาสถานการณ์นี้อยู่นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยฉันจะไปถึงเป้าหมายตรงเวลานะครับ มันจะเป็นพลังงานแบบบีบๆรีบๆทำแต่ว่าเต็มไปด้วยความมั่นใจครับ ส่วนแบบที่สามนะครับนักตามแผนนะจะมี energy เหมือนตอนเวลาเราอ่านหนังสือสอบอะคือมันต้องการสมาธินะครับต้องการการจดจ่อสุขุมรอบคอบไม่พูดไม่จานะคือกำลังจดจ่ออยู่กับการสอบอะเป็นการโฟกัสนะครับ ส่วนแบบสุดท้ายนะครับนักเบื้องหลังนะจะมี energy แบบสบายๆเหมือนเวลาเรากำลังไปเที่ยวนะแล้วมีเวลาเดินเล่นทั้งวันนะครับไม่ต้องรีบไปไหนเลยนะถ้าอยากจะดื่มด่ำไปกับ location ไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคลุกอยู่ตรงนั้นได้ทั้งวันเลยนะครับเอาให้พอนะครับดื่มด่ำให้พอเอาให้มันเห็นทุกซอกทุกมุมไม่ต้องพลาดรายละเอียดอะไรเลยนะ ที่พี่ภูมิพูดมาทั้งหมดสี่ energy นี้นะครับจะสังเกตว่าเราทุกๆคนเนี่ยสามารถ relate กับทุก energy ได้หมดเลยใช่ไหมนั่นเพราะว่าเราทุกคนนะครับมีทั้งสี่นักนี้อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะเลือกใช้มันแล้วแต่สถานการณ์แตกต่างกันไปนะแต่มันจะมีแค่หนึ่ง energy ที่เราใช้บ่อยที่สุดนะครับใช้มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคือโดดออกมาเลยอะ่ะ มันก็จะเหมือนกับซีซั่นที่แล้วที่พี่ภูมิอธิบายว่าสี่สีสี่แบบเนี่ยเราทุกคนล้วนมีทั้งสี่สีผสมอยู่ในตัวนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีสีเดียวที่โผล่ออกมาชัดเจนนะ นั่นเป็นเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถใช้ cognitive function ทั้งแปดอย่างได้หมดเลยนะครับมันจะผสมผสมกันไปนะ ออกนอกเรื่องนิดนึงนะครับมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า The Charisma Myth นะซึ่งได้พูดถึง Charisma สี่แบบนะครับก็คือ Focus Visionary Authority แล้วก็ Kindness นะครับ ซึ่งพี่ภูมิว่ามันก็คือปฏิสัมพันธ์สีนี่แหละครับ Focus ก็คือนักตามแผนนะครับ Visionary ก็คือนักริเริ่มใช่ไหม Authority ก็จะเป็นนักจัดการนะแล้วก็ Kindness ก็คือนักเบื้องหลังนะครับ มาถึงจุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ภูมิด้วยนะครับ ถ้าไม่กดกันเนี่ยพี่ภูมิจะเล่นใหญ่แล้วนะเดี๋ยวจะเอา merchandise มาขายกันนะครับ แล้วถ้ามีอะไรอยากจะแชร์กันก็เชิญได้เลยนะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะ เอาล่ะกลับมาที่ title ของวิดีโอนี้นะครับวิธีการค้นหา type ของตัวเองนะครับ ศาสตร์นี้เนี่ยมันมีทั้งหมดสิบหกตัวใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยจะหาทีเดียวเลยว่าเราเป็นตัวอะไรหนึ่งในสิบหกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแต่ถ้าเราแตกทั้งสิบหกตัวเนี่ยออกเป็นกลุ่มนะแตกครั้งแรกเป็นแนวนอนนะครับเป็นสีสีเนี่ยมันก็จะง่ายละเพราะว่าทั้งสี่สีเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะ เราจะรู้แน่ๆว่าเราอยู่ในสีอะไรใช่ไหมครับด้วยการสังเกต behavior ของเราแล้วก็กลับไปสังเกต talent กลับไปสังเกต value แล้วก็สาวกลับไปที่ core need ใช่ปะ ทีนี้เราแตกครั้งที่สองแตกเป็นแนวตั้งครับ แบ่งนิสัยการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์คนอื่นเนี่ยเป็นสี่กลุ่ม ซึ่งทั้งสี่กลุ่มนี้นะครับก็จะมี energy ที่ต่างกันอย่างชัดเจน มันก็จะง่ายแล้วที่เราจะรู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนใช่ปะก็คือมีสี่ชาวเป็นแนวนอน แล้วก็มีสี่นักเป็นแนวตั้งนะครับ แค่นี้นะครับก็ทำให้เรา pinpoint ตัวเองได้เลยว่าเราต้องเป็น type นี้แน่ๆนะครับ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเหลือสัก สองสาม ตัวนะ จาก สิบหก ตัวเหลือ สองสาม ตัวนี่ก็ดีแล้วนะครับ ถ้าเราเหลือแค่ สอง ตัวแล้วเราไม่รู้ว่าเอ้ยตัวไหนมันใช่นะครับ ก็ให้ลองศึกษาให้ลึกๆทั้ง สอง personalities นะ แล้วลองสวม type นั้นดูสักเดือน สอง เดือนนะครับ เหมือนเราแบบกำลังเลือกซื้อรองเท้าอ่ะ ก็ลองสวมดูว่ามันฟิตหรือเปล่านะครับ ใส่สบายไหม หรืออาจจะศึกษาให้ลงไปลึกถึงขั้น cognitive stacks ของแต่ละ type เลยก็ได้นะครับ แค่นี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้แน่ๆว่าเราต้องเป็น type นี้ชัวร์ๆนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆได้รู้จักกับปฏิสัมพันธ์ สี่ แบบ introduction ไปอย่างหอมปากหอมคอแล้วนะ คลิปต่อๆไปนะครับ พี่ภูมิจะพาลงลึกดำดิ่งไปในปฏิสัมพันธ์ สี่ นะ มันยังมีสิ่งที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมายเลยนะ คลิปต่อไปนะครับ พี่ภูมิจะมาพูดถึง leadership style ว่าปฏิสัมพันธ์ สี่ มันจะมีความเป็นผู้นำแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ stress response นะ แต่ละแบบมี stressor หรือว่าความเครียดเนี่ย แล้วมีวิธีการรับมือกับความเครียดเหล่านั้นอย่างไรนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย